สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์แนวคิดข้อคิดดีๆ จากหนังสือ หากวันนี้คุณกำลังคิดว่าตัวเองไม่เก่ง ไม่ดี ไม่คู่ควร ไม่มีความสามารถ อยากจะบอกนะคะว่า คุณคิดผิดแล้วค่ะ ไม่มีใครไม่เก่ง ไม่มีใครไม่มีความสามารถ คนทุกคนค่ะ ล้วนแล้วแต่มีความสามารถทั้งสิ้น มนุษย์เราค่ะ เป็นสัตว์ที่มีศักยภาพมากมาย คนเรามีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวแบบไร้ขีดจำกัด มันไม่ใช่ศักยภาพที่เรารู้ว่าเรามีอยู่ แต่มันเป็นศักยภาพที่เราสามารถที่จะดึงออกมาจากตัวเองได้ คนเราค่ะสามารถที่จะพัฒนาศักยภาพในตัวเองขึ้นมา หมายความว่าไม่ว่าเราจะคิดว่าเราทำอะไรไม่ได้ นั่นไม่ใช่เรื่องจริง และไม่ว่าเราจะคิดว่าเราไม่สามารถทำอะไรได้ดีกว่านี้ นั่นก็ไม่ใช่ความจริง พูดง่ายๆก็คือ ไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้ หรือทำได้ดีไม่ได้ ถ้าเราคิดที่จะพยายาม จริงๆแล้วการที่วันนี้เราอาจจะทำอะไรบางอย่างได้ไม่ดีเท่าที่เราคิดว่าควรจะเป็น หรือบางอย่างที่เรารู้สึกว่าเราทำไม่ได้เลย หรือเราไม่มีความสามารถในเรื่องนั้นเลย จริงๆแล้วเราก็แค่ยังไม่ได้พยายามมันอย่างมากพอเท่านั้นเอง มนุษย์เราค่ะไร้ขีดจำกัด ยกตัวอย่างเช่น ลองนึกถึงนักกีฬาโอลิมปิกนะคะ ที่มักจะมีการทำลายสถิติกันทุกๆครั้งเลยที่มีการแข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นกีฬาว่ายน้ำวิ่งแข่ง ในตอนแรกเรารู้สึกว่าคนนี้วิ่งเร็วที่สุดในโลกและไม่น่าจะมีใครวิ่งได้เร็วกว่าเขาแล้ว แต่ในที่สุดก็มีคนที่วิ่งได้เร็วกว่า หรือบางครั้งค่ะ คนคนเดิม ในปีต่อมาก็สามารถที่จะทำลายสถิติเดิมของตัวเอง ในบางครั้งเรารู้สึกว่าเราเก่งแค่นี้ แต่ทั้งที่จริงแล้วถ้าหากเราพยายามให้มากขึ้น ฝึกฝนให้มากขึ้น ลงมือทำให้มากขึ้น เราก็จะสามารถเก่งในเรื่องเรื่องนั้นได้ เรื่องนี้นะคะ จอยพิสูจน์มาด้วยตัวเองเลย จอยเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลยค่ะ ตั้งแต่เด็กมาเนี่ย เป็นคนที่แทบจะไม่พูดเลย พูดน้อยมาก เป็นคนที่ไม่ชอบพูดกับใครด้วย และเป็นคนที่ทุกครั้งที่ขึ้นเวที พูด อ่า หน้าชั้นหรืออะไรก็แล้วแต่ค่ะ จะสั่นแบบมากๆ จะไม่สามารถทำเรื่องนี้ได้ และเป็นคนที่เก็บตัวด้วยนะคะ แต่วันหนึ่งค่ะ พอเรามาอยู่ตรงเนี้ย เราตัดสินใจที่จะพัฒนาศักยภาพของตัวเองในเรื่องเกี่ยวกับการพูด เราแค่ทำค่ะ สิ่งที่จอยทำเลยคือ จอยทำคลิปทุกวันเลยอะ ตั้งแต่จอยเข้ามาอยู่ในออนไลน์ สาม สามปีกว่าๆ ทำคลิปไลฟ์สด คือพูดตลอดเวลาทุกๆวันค่ะ วันนี้ทุกคนดูได้ว่าใน YouTube จอยเนี่ย มีคลิปอะ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คลิป นี่คือสิ่งที่จอยทำมาตลอดระยะเวลา สามสี่ ปีที่อยู่ในออนไลน์ แล้วสิ่งนี้ก็พิสูจน์ว่ามันพัฒนาได้จริงๆ ถ้าใครได้ย้อนกลับไปดูคลิปจอยตั้งแต่เก่าๆนะคะ ตั้งแต่ สาม ปี สี่ ปีที่แล้ว คุณจะเห็นแน่นอนถึงความเปลี่ยนแปลงแล้วก็ความแตกต่างในเรื่องเกี่ยวกับการพูด จอยเป็นคนที่เวลาพูดเมื่อก่อนนี้นะคะ จะคิดไม่ออก จะรู้สึกว่าตัวเองสมองช้า จะรู้สึกว่าเราตอบโต้ใครไม่ได้เลยค่ะ เวลาใครพูดกับเรา เราจะแบบนึกไม่ออกว่าเราจะพูดอะไรกลับไป เถียงใครไม่เคยชนะ แต่ทำไมวันนี้จอยสามารถที่จะกลายเป็นครูออนไลน์ ทำไมเราถึงมีนักเรียน mentor ทำไมเราถึงมีคลาสเรียน คอร์สเรียนมากมาย ทำไมเราถึงให้คำปรึกษากับคนอื่นได้ ทั้งหมดนี้มันคือการฝึกฝนแล้วก็พัฒนาทั้งสิ้น เพราะฉะนั้นวันนี้จะอยากให้คุณเชื่อว่า คุณเก่งขึ้นได้แน่นอน ถ้าหากคุณเชื่อว่าคุณฝึกได้ ถ้าหากคุณเชื่อว่าถ้าคุณทำ ถ้าคุณพยายาม ถ้าคุณใช้เวลากับมันในการฝึกฝน ไม่ว่าเรื่องใดก็ตาม คุณจะสามารถเก่งมากขึ้นในเรื่องเรื่องนั้นได้ค่ะ ขอเล่าให้ฟังอีกเรื่องหนึ่ง จอยเป็นคนที่ไม่ชอบวิชาศิลปะเลยค่ะ ไม่ชอบวาดรูป รู้สึกตัวเองแบบไม่เก่งเลย วาดรูปก็ไม่เป็น ระบายสีก็ไม่ได้เรื่อง ตั้งแต่ตอนเด็กๆค่ะ จะแบบให้อาป๊านะคะ เป็นคนวาดรูปส่งอาจารย์ให้นะคะ หรือบางทีค่ะ ก็ขอให้เพื่อนในห้องเนี่ยทำงานแทนให้นะคะ แต่มาวันหนึ่งค่ะ ตอนประมาณมัธยม มสอง เราได้ลองที่จะพยายามที่จะทำมันเอง เพราะว่า เออ เวลาเราต้องไปขอคนอื่น มันก็มีความรู้สึกบางอย่างเนอะว่าเราก็อยากจะ จะแบบพึ่งตัวเองอย่างเงี้ย จอยก็เลยพยายามที่จะวาดมันขึ้นมาเองค่ะ จำได้เลยว่าตอนนั้นอาจารย์ให้วาดรูปการ์ตูน แล้วปรากฏว่าจอยก็พยายามที่จะทำค่ะ จากที่เราคิดว่าเฮ้ยเรานี่แบบวาดหมูยังไม่เหมือนหมูเลยอย่างเงี้ยค่ะ แต่วันนั้นเราสามารถวาดรูปการ์ตูนออกมาแบบเหมือนมาก แล้วเราก็แบบภูมิใจในตัวเองมากว่าเฮ้ยเราก็ทำได้นี่นา มันไม่ใช่ว่าเราทำไม่ได้ค่ะ แต่เราแค่ยังไม่ได้ทำด้วยซ้ำ หรือยังไม่ได้ฝึกฝนด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอย่าเอาความเชื่อหรือว่าความคิดที่จำกัดที่เป็นอดีต อดีตเราอาจจะเคยคิดว่ามันทำไม่ได้ หรือเราอาจจะเคยทำละ แต่มันทำไม่ได้ อย่าเอาเรื่องราวในอดีตมาตัดสินอนาคตหรือปัจจุบันของคุณค่ะ เพราะถ้าวันนี้คุณเริ่มต้นที่จะฝึก เริ่มต้นที่จะลงมือทำ คุณเชื่อได้เลยค่ะว่าคุณจะสามารถทำสิ่งสิ่งนั้นได้ดีขึ้น ได้เก่งขึ้น ได้มากขึ้นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ คุณอยากที่จะเก่งเรื่องไหน ให้ฝึกฝนและใช้เวลากับเรื่องนั้นค่ะ และเชื่อว่าคุณคือคนเก่ง พิมพ์มาในคอมเมนต์นะคะว่าฉันคือคนเก่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ สวัสดีค่ะ ในช่วงท้ายนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะ สนใจที่จะเรียนรู้หรือว่าฟังคลิป special นะคะ คลิปพิเศษนะคะ ก็สามารถที่จะสมัครสมาชิกนะคะ เพื่อเป็น member พิเศษสำหรับช่องสอนสร้างธุรกิจด้วยออนไลน์ by ครูจอยนะคะ ใน special คลิปเหล่านี้ก็จะมีทั้งเรื่องของ mindset ที่พิเศษมากกว่าคลิปทั่วไป แล้วก็จะมีในเรื่องของการสร้างธุรกิจในออนไลน์ด้วยนะคะ ถ้าหากวันนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการเจ้าของร้านค้าที่อยากจะเข้ามาอยู่ในออนไลน์ค่ะ ถ้าคุณสมัครเป็นสมาชิก เราจะมีเนื้อหาพิเศษที่จะช่วยให้คุณสามารถที่จะเข้าใจในเรื่องของการทำธุรกิจในออนไลน์นะคะ วิธีการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากเลยค่ะ กดเข้าไปที่คำว่าสมัครนะคะ จากนั้นนะคะก็ให้เรากดคำว่าสมัครเลยค่ะ ตัวสีฟ้าๆนะคะ แล้วระบบค่ะก็จะพาเราไปที่ขั้นตอนของการชำระเงินนะคะ ก็ให้เราไปกดเลือกตรงคำว่าวีซ่าเมื่อกี้ของจะเป็นบัตรเครดิตเนอะ แต่ละพอเลื่อนลงมาข้างล่างค่ะ เราจะเลือกได้ค่ะว่าเราจะชำระเงินด้วยวิธีการไหนนะคะ คุณก็สามารถเลือกวิธีการที่เราชำระสะดวกนะคะ แล้วก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วน เท่านี้ก็สามารถเป็นสมาชิกได้แล้วค่ะ